สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมลุงพล ได้มาที่พญาเต่างอยนะครับ แล้วก็มาถ่ายทำ MV เต่างอยของพี่จินตลาภูล่ามนะครับ
สาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
ก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาส ได้ถ่ายทำ MV เพลงเต่างอยของพี่จินตลา ปีที่แล้วพี่จินตลาได้มาบวงสรวงที่พญาเต่างอยก็ได้มีโอกาสเจออยู่ครับ แต่ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ชิดครับ ก็สนุกครับสนุกก็อากาศอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่า ความสนุกของเพลงก็ทำให้เรา ไม่มีความร้อนตรงนั้นครับ ขอฝากเพลงเต่างอยของพี่จินตลาทางช่องจินตลา Channel Official นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย